สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 17 นาฬิกาค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะสภากาชาดไทยนะคะ จัดงานกาชาดประจำปี 2565 ค่ะ ภายใต้แนวคิด 9 ทศวรรษใต้ร่มพระบารมี สดุดีสภานายิกาสภากาชาดไทย ณ สวนลุมพินีค่ะ สภากาชาดไทยจัดงานกาชาดประจำปี 2565 ภายใต้แนวคิด 9 ทศวรรษใต้ร่มพระบารมี สดุดีสภานายิกาสภากาชาดไทย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อหารายได้บำรุงสภากาชาดไทยค่ะ สำหรับแนวคิดการจัดงานในครั้งนี้เพื่อสดุดีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ครบรอบ 90 พรรษา ซึ่งพระองค์ท่านได้ทรงห่วงใยราษฎรที่ตกทุกข์ได้ยากทั่วทุกภูมิภาคทรงทุ่มเทพระวรกายในการบรรเทาความทุกข์ยากของราษฎรและทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจตามพันธกิจของสภากาชาดไทยตลอดระยะเวลา 66 ปีที่ทรงเป็นองค์สภานายิกาสภากาชาดไทย การจัดงานกาชาดในปีนี้นะคะทางร้านสภากาชาดไทยค่ะได้มีบริการตรวจสุขภาพการรับบริจาคร่างกายการนวดเพื่อสุขภาพการตอบคำถามเพื่อลุ้นรับรางวัล สำหรับการรับบริจาคโลหิตค่ะจะเริ่มรับบริจาคตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกานะคะไปจนถึงเวลา 21 นาฬิกา ทั้งนี้ค่ะการจัดงานมีทั้งหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนเข้าร่วม สำหรับหน่วยงานภาครัฐมีกิจกรรมการออกร้านจำหน่ายสินค้าโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริอาทิโครงการฟาร์มตัวอย่างของร้านสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีการจำหน่ายชาเลือดมังกรผ้ามัดย้อมโครงการทหารพันดีที่มีการนำผักปลอดสารพิษไข่ไก่อารมณ์ดีไข่เป็ดไม่ใช้สารเร่งไข่แดงการจำหน่ายสลากกาชาดเพื่อร่วมทำบุญกับสภากาชาดไทยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกอีกมากมายอาทิตักไข่ตกปลาสอยดาวแล้วก็ยังมีการแจกพันกล้าไม้มงคลเพื่อเป็นของที่ระลึกในงานกาชาดค่ะ สำหรับงานกาชาดในปีนี้นะคะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 8 ถึง 18 ธันวาคมนี้ณสวนลุมพินีค่ะโดยผู้ที่สนใจสามารถเดินทางมาเที่ยวงานได้ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 22 นาฬิกาค่ะ ในส่วนของการเดินทางนะคะถ้าเดินทางโดยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงสถานีราชดำริและใช้ทางออกที่ 4 หรือสถานีศาลาแดงค่ะแล้วใช้ทางออกที่ 6 รถไฟฟ้ามหานครสถานีสีลมใช้ทางออกที่ 1 นะคะและสถานีสวนลุมพินีใช้ทางออกที่ 3 ทั้งนี้ภายในงานก็ยังมีรถ shuttle bus ค่ะรับส่งจากสนามกีฬาแห่งชาติและสวนป่าเบญจกิติมาให้บริการฟรีสำหรับผู้ที่เข้าร่วมงาน